เข้าไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางประเทศไทยก็ขอแสดงความดีใจนำที่ได้ไปอ่าที่ได้ไปสัมผัสตัวจริงอยู่ในวันสำคัญอยู่ทางประเทศเพิ่นเนาะที่เพิ่นได้อ่าเฉลิมฉลองและเฮาก็ได้ไปเห็นวัฒนธรรมฮีตของประเพณีบ้านเพิ่นพี่น้องเลย กับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุโขสุคนบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะกับทักทายสบายดีและกันยินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่น้องมิตาเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยอ่าพบพ้อกันคลิปนี้เนาะกะมาทักทายพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าอยู่ในบรรยากาศตอนบ่ายๆคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยอ่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ามีเรื่องราวข่าวๆดีๆเนาะก็ อ่าบ่ว่าสิเป็น อยู่ทางฝั่งลาวเนาะหรือว่าอยู่เฮือนของน้องปลาวันนี้ก็ถือว่า <coughs> เห็นคลิปทางป้าแก้วเพิ่นก็อ่ามีการดึงสายเพื่อนสายไฟเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยก็ดีใจน้ำน้องเพิ่นเนาะ อ่าก็ถือว่าสิได้ใช้ไฟฟ้า แบบสะดวกสบายแล้วเนาะต่อไปในกาถ้าคือ อ่ามีเวียกมีการมีงานอีสางกะแบบอยากเสียบตู้เย็นบ่พัดลมอีสางบ่กะสะดวกสบายแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ดีใจน้ำเนาะก็ เห็นหลายๆขู่หลายๆคนไปถ่ายทำพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ดีใจน้ำเนาะแสดงความดีใจน้ำน้องเพิ่นได้ใช้ไฟฟ้าแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ดึงออกมาแต่ทางในบ้านเพราะล่ะเนาะ อาจังใดก็สำหรับคลิปนี้แม่น้องมินตากะกะมาโอ้ลมน้ำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเอ้ยเมื่อนี้เนาะก็คือว่า อ่าเมื่อนี้เนาะก็เป็นวันดีหรือว่าเมื่อสำคัญเนาะอยู่ทาง อ่าฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยก็คือ อ่าเป็นวันแม่แห่งชาติเนาะสิบสองสิงหาอ่าสองห้าหกเจ็ดพี่น้องเอ้ยก็เป็นวันเฉลิมฉลองเนาะอ่าวันแม่แห่งวันแม่แห่งชาติ <laughs> พี่น้องวินตาก็เว่าผิดเว่าถูกพี่น้องเอ้ย ก็เห็นเพิ่นเฉลิมฉลองวันแม่แห่งชาติอู้พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าจัดงานยิ่งใหญ่อลังการพี่น้อง อ่าแม่น้องวินตาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะเห็นแล้วก็ อ่า แบบ อ่าตื่นเต้นพี่น้องเอ้ยตื่นเต้นตามเนาะแบบว่านะรอรุ่นอีสางแบบนี้หานาเนาะ มันคนกะหลายหลายเนาะก็คือแบบว่าเมื่อนี้นะเป็นเมื่อที่แบบว่าสำคัญเนาะเป็นวันแม่แห่งชาติเพิ่นก็เลยแบบ อ่าแจกอ่าแนวอยู่แนวกินเนาะอ่าอยู่ที่อ่าสนามหลวงอ่าเดินสนามหลวงพี่น้องเลย อ่าอันเห็นในคลิปอาณาทางบอโบเพิ่นเอาลงพี่น้องเลยเนาะก็ผู้คนก็หลายหลายเนาะบ่ว่าสิเป็นชาวผงแรงงานหรือว่าสิเป็นคนลาวคนอ่าต่างประเทศเนาะที่แบบว่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดการ อ่าหรือว่าชาวไทยหลายๆคู่หลายคนเนาะพากันต่อคิวกันพี่น้องเลย อ่าพากันต่อคิวกันไปรับอาหารเนาะอ่า ก็ถือว่าเป็นระเบียบจบงามพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วก็รู้สึกก็ อยากไปสัมผัสตัวจริงเนาะอยากไปเห็นแบบนั้นพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าคนที่ไปเฮ็ดงานเหตุการณ์อยู่ฝั่งไทยนี่ถือว่าโชคดีสุดๆเลยพี่น้องเอ้ยอ่าได้ไปสัมผัสตัวจริงแล้วก็ได้เห็นเนาะอ่าวันสำคัญต่างๆอ่าอยู่ทางประเทศเพิ่นเนาะเพิ่นจัดแบบใดเฮ็ดแบบใด แต่ก็แม่น้องมินตาก็ขนาดว่านั่งอยู่แบบนี้เนาะได้มาเห็นแบบนี้ก็ยังรู้สึกดีใจพี่น้องเลย ก็ยังแบบว่าอยากคล้ายๆแบบได้ไปสัมผัสตัวจริงคือกันเนาะ <laughs> อ่าเห็นในคลิปดอกพี่น้องเลยก็ดีใจเห็นแล้วก็ป้าเนาะเพิ่นจัดยิ่งใหญ่อลังการอะไรพี่น้องเลย เพราะว่าสิเป็นอ่าพลทหารเนาะเพิ่นก็เลี้ยนกันเป็นแถวเนาะ อ่าเพิ่นจัดงานเสลิมหนะพี่น้องเลยเสลิมฉลองหะเนาะเพราะว่าปีหนึ่งนี่ก็มีอยู่หนึ่งเทื่อพี่น้องเลยเนาะ อ่า ปีหนึ่งนี่ก็มีอยู่หนึ่งเทื่อเพิ่นก็เลยจัดแบบอ่ายิ่งใหญ่อลังการเนาะ แล้วก็ หลายๆขู่หลายคนก็พากันไปต่อคิวกันเนาะต่อคิวกันรับอาหารหั้นนะเห็นแล้วก็ มันแบบอ่า อยากคล้ายๆแบบผู้คนที่แบบว่าไปอยู่ในอ่าจุดจุดนั้นอยากอยากคล้ายๆคือแบบมี อ่ามีบุญวาสนาหลายนะพี่น้องเลยเนาะ เขาเจ้ามีบุญวาสนาหลายแล้วที่แบบว่าได้ไปยืนอยู่จุดนั่นเนาะได้ไปสัมผัสตัวจริง แล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปฮับข้าวเนาะได้ฮับข้าวของ อ่าจากที่เพิ่นถวายหั้นนะพี่น้องเลย <laughs> อ่าจังใดก็สำหรับคลิปนี้ก็สิบ่เว้าหลายเด้อพี่น้องเอ้ยจังใดก็ต้องขออนุญาตจากช่องอ่าบาโบเพิ่นเนาะแม่น้องมินตาก็เป็น เอฟ ซี เพิ่น อ่าก็ติดตามเพิ่นมาตลอดล่ะพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นก็ไปเที่ยวบ่นั่นแบบบ่นี่เนาะก็ อ่าเป็นตาอยากไปสัมผัสคือเพิ่นอยู่ได้พี่น้องถ้ามีโอกาสนะนะเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเด้อเนาะที่นำเอาคลิปมานำเสนอต่อหรือว่าเผยแพร่ต่อให้พ่อแม่พี่น้องได้ได้ติดตามรับชมนำกันพี่น้องเลยเพราะว่ามันก็เป็นภาพที่ อ่าแม่น้องมินตาก็อยากเก็บภาพเป็นไว้เป็นที่ระลึกเนาะถ้าเพื่อมีโอกาสได้ไปได้ไปสัมผัสก็โอ้พี่น้องเลยก็ถือว่ามีบุญวาสนาหลายได้เนาะ โอเคพี่น้องเลยเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาแม่น้องมินตากับสีผ้าพ่อแม่พี่น้อง ไปติดตามรับชมคลิปคลิปอ่าจากซ่องบาโบน้ำกันพี่น้องเลยเนาะถ้าว่าอยากเบิ่งเต็มเบิ่งหลายเนาะอยู่ใน อ่า ซ่องบาโบเด้อพี่น้องเลยเนาะค่ะไปติดตามรับชมได้อ่าจังใดก็ไปติดตามรับชมน้ำกันเด้อ
สิ่งที่บ่ดีบ่อยากให้เฮ็ดนะก็ฝากถึงพี่น้องบ้านเฮาเนาะถามมาค่ะมารับอาหารพระราชทานก็ต้องสร้างระเบียบวินัยอย่างเช่นนี่
ต้อง แม่นแม่น
เพิ่นเฮ็ดนี่เนาะพี่น้องเนาะเป็น
เพราะว่าอาหารเพิ่น เพิ่นมาจัดโรงทานเนี่ยหลายอยู่แล้วนะเพียงพอกับคนที่มาต่อคิวอ่ารับอาหาร
เหลืออยู่เด้
เหลืออยู่แล้ว
เหลือเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ
สักพักหนึ่งเพิ่นจะเอาไปแจกอีกเด้
โอ้โห อันนี้ทักทายสบายดีไอ้บ่าว บ่าวมิตร วันนี้จะมาเฮ็ดหยัง
สวัสดีครับ สวัสดีสี่เบาโบวันนี้มา อ่ารับข้าวกล่องพระราชทาน
โอ
อ่าถือว่าเห็นปวงชนชาวไทยก็มากมายเนาะแต่ว่าก็ก็จะมีเอ่อพม่าหลายชนชั้นเนาะพี่น้องเนาะมันบ่ได้แยกบ่ได้แบ่งแยกชนชั้นนะสามารถมาอ่าต่อคิวพี่น้องเนาะ
้
เขารับข้าวกล่อง
มื้อนี้รับเมื่อฝากครอบครัวนำเด้อ
ฮะ
มื้อนี้รับไปฝากครอบครัวนำ
โอเคโอเค
เป็นอาหารที่เป็นมงคลของชีวิตได้มื้อนี้
โอเค
เอาพี่น้องให้รอถ่าจะข้าวเนาะบาวโบจะย่างเข้าไปแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศนะคลิปก่อนหน้าที่บาวโบเคยมาเนาะพี่น้องเนาะเป็นความปลาบปลื้มใจของตัวเองนะที่ได้มีโอกาสมาหารับอาหารนะครับครัวพระราชทานของในหลวงนะครับเมื่ออ่ายี่สิบแปดอ่า เดือนเจ็ดที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่
ยี่สิบแปด
เอ่อวันที่
ยี่สิบแปด
วันที่สิบสองวันนี้วันที่สิบสองเดือนที่แล้วสิบแปด
สองสิบสองแล้วยี่สิบแปดเนาะ
สิบสองสิงหานะครับวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับพระบรมราชินีพันปีหลวงของปวงชนชาวไทยเนาะพี่น้องเนาะถ้าผิดพลาดต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆนะครับวันนี้ก็ตั้งใจมากเลยเด้อวันนี้ ก็จะเป็นแถวยาวเลยนะครับยาวก็ถือว่าทุกคนก็ต่างตั้งใจนะครับเพราะว่าเป็นมหามงคลของชีวิตนะฮะ นี่แหละพี่น้องครับประเทศไทยนะครับประเทศไทยเพิ่นมีแต่ให้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นเฮาแรงงานลาวก็ถือว่าอาศัยบนพื้นแผ่นดินไทยนะครับมีความปลาบปลื้มปิติใจนะครับ สิ่งไหนที่บ่ดีก็บ่ควรเฮ็ดบ่ควรเรียกร้องเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าได้ส่ำนี้ก็เพียงพอแล้วนะฮะอ่ะ ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของของของบ่าวโบเองเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้มาหมุนเวียนบรรจบอีกเทื่อหนึ่งอีกที่หนึ่งณตอนนี้นะครับบ่าวโบก็ถือว่าเข้าแถวสร้างวินัยนะครับก็ถือว่าจะ อ่าได้ถึงเวลาเข้าไปในอ่าพ้นต้นทองสนามหลวงแล้วครับพี่น้องครับเป็นแถวที่ยาวเหยียดเกือบๆสองกิโลเลยพี่น้องเอ้ยนะฮะ แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะครับด้วยความตั้งใจมุ่งมั่นปรารถนานะฮะอยากจะได้นะครับอ่าอาหารพระราชทานที่เป็นมงคลชีวิตของเราก็ต้อง อ่าใส่ความมุ่งมั่นนะฮะอดทนนะครับพี่น้องเอ๋ยนะครับนี่ก็ถือว่า ดีใจแล้วก็อยากให้ภาพนี้ออกสื่ออ่าไปทั่วโลกเลยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีแต่ให้กับให้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เพราะว่าเป็นที่สำคัญนะครับบ่ว่าสิเป็นการเข้าชมวัดพระแก้วนะครับเพิ่นก็ถือว่าอ่าอนุโลมมื้อนี้ให้เข้าชมฟรีนะครับบ่ว่าสิเป็นเชื้อชาติใดชนชาติใดมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ถามเด้เฮาว่าเฮาเป็นคนชาติใดนะเพิ่นจะให้เฮาอย่างเดียว แนวลองถามเบิ่งไปแล้วเพิ่นสิถามว่าเฮาเป็นคนชาติใด
บ่ถามเลย
มาถามเลยเพิ่นก็ให้ด้วยความที่แบบแบบอยากให้เนาะ
แม่นบ่ถามซ้ำ แม่นด้วยแบบน้ำใจ
นี่แหละ นี่แหละคือประเทศไทยนะสิ่งที่อยากจะสื่อถึงคนทั่วโลกได้เห็นแล้วก็สื่อถึงแรงงานลาวเฮาเนาะถามแรงงานในเมืองไทยน่ะจง
นะ
สำนึกถึงนะฮะถึงบุญคุณของแผ่นดินไทยนะ
คุณเนาะ
ถอดใจแล้วบ่
บ่บ่ถอดใจเลย
บ่ท้อบ่ท้อง่าย
ต่อแถวยาวจักกิโลเมื่อกี้นี่
เกือบกิโลบ่
ๆอุ้ยคุณน่ะต่อแถวยาวเลย
กิโลหมดแล้ว กิโลหนึ่งพู้นแหละ บ่มีคำว่าถอดใจนะมีแต่รออย่างเดียว <laughs> เพราะว่า ปีหนึ่งมีครั้งเดียวเดะสิได้อ่ามารับกับข้าวพระราชทานนี่บ่ง่าย
บ่ได้มีทุกวันบ่ได้มีทุกมื้อนะฮะโอกาสแบบนี้บ่ค่อยสิมีได้แล้วพี่น้องเอ๋ยเนี่ยตอนนี้บ่าวโบและก็บ่าวอ้อมและก็บ่าวมิตรก็ถือว่าได้อ่าก้าวเข้ามาสู่เนี่ยมณฑลท้องสนามหลวงนะครับจะเห็นเต็นท์นะครับเต็นท์ที่อ่าเป็นครัวพระราชทานเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ทางป้ายเพิ่นก็ อ่าได้ติดไว้เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เข้าแถวนะครับรอรับอาหารที่อ่ามีคุณค่าทางโภชนาการเนาะพี่น้องเนาะเป็นอาหารที่บอกไว้เลยว่าเนี่ยพระราชทานเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าแค่แค่คำว่าพระราชทานจากจากอ่า อ่าพระราชินีเนี่ยก็ถือว่าโอ้โฮปลาบปลื้มปิติใจเนาะพี่น้องเนาะเราควรจะกินอาหารให้คุ้มค่าในใจอะบ่อยากกินเลยพี่น้องอยากจะเอาไปเก็บไว้แต่ด้วยความที่อาหารเนาะมันก็มีอายุของอาหารเราเราต้องกินนะครับเพื่อเพื่อให้เป็นมงคลของชีวิตนะเอาเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งพี่น้องเอ๋ย นี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะพี่น้องของสถานที่ที่เป็นครัวนะครัวพระราชทาน นะครับ อันนี้คือ ปวงชนชาวไทยนะครับ ที่มาเข้าแถวนะครับเพื่อจะ รับอาหารพระราชทานนะครับ มีการยกปืนเก็บนะครับพี่น้องครับ ฝั่งนี้นะก็จะมีการยิงปืนนะครับเพื่อเฉลิมฉลองนะฮะ ก็จะมีขบวนนะฮะของ สวนสนามของทหารนะครับ ฝั่งนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ จะมองเห็นปืนนะครับทั้งหมดก็จะมี สี่กระบอกนะครับ เป็นการจุดพลุเอ่อเป็นการยิงเพื่อเฉลิมฉลองนะครับ ตอนนี้ขบวน สวนสนามของ ทหารนะครับก็จะเริ่ม เอ่อ เดินสวนสนามเพื่อจะมาทำพิธี ยิงปืนใหญ่นะครับ ถือได้ว่าเป็นโอกาสนะเป็นมิ่งมงคลของชีวิตบ่าวโบเองนะครับ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับที่ได้มายืนใกล้ชิดนะครับ ส่วนข้อมูลและเรื่องราวบ่าวโบเองก็ไม่ทราบหรือว่าไม่รู้หรือว่าบ่ฮู้แน่ใจเนาะพี่น้องเนาะเพียงแต่มื้อนี้ได้มีความปลาบปลื้มปิติใจนะครับได้มาเห็นนะครับ หรือว่าอะไรมารับชมนะครับ พระราชพิธีอันสำคัญสำคัญของปวงชนชาวไทยนะครับมื้อนี้ก็ถือว่า สิบสอง สิงหานะฮะสองห้าหกเจ็ดนะครับ เป็นการเฉลิมฉลองนะฮะ เฉลิมพระชนมพรรษานะครับพระบรมรา พระนางเจ้าสิริกิติ์เนาะพี่น้องเนาะหรือว่า พระบรมราชชนนีนะครับพันปีหลวงนะครับของปวงชนชาวไทยณตอนนี้นะฮะขบวนสวนสนามของทหารก็ได้เคลื่อนขบวนมาที่ ปืนนะครับปืนสี่กระบอกนะครับ นี่คือพระราชพิธีที่บอกกันเลยว่าหาชมได้ยากเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ถือว่าขออนุญาตเมืองไทยนะขอบพระคุณเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะที่ มีเรื่องราวดีๆมี พระราชพิธีดีๆนะครับให้บ่าวได้มาเห็นนะครับ มาสัมผัสนะครับ ออกสู่สายตาผู้คนทั่วโลกเลยนะครับวันนี้ก็ถือว่า สวยงามพี่น้องครับ สวยงามหลาย โอ้โหถือได้ว่าเป็น พระราชพิธีที่น่าตื่นเต้นมากเลยครับพี่น้องครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะก็ถือว่า เป็นวินาทีที่สำคัญนะครับใจจดใจจ่อ เอ่อเฝ้ารอนะครับเพื่อจะ ได้รับอ่ารับชมนะครับการยิงปืนนะครับ ที่บ่าวเห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็จะเป็นปืนทั้งหมดนะก็จะมีสี่กระบอกนะฮะ ก็จะ อยู่ที่กลางมณฑลท้องสนามหลวงเนาะพี่น้องเนาะส่วนที่บ่าวหันหน้าไปก็จะเป็นพระพระบรมราชวัง ตอนนี้นะครับทหารก็จะทำการเพื่อจะ เตรียมยิงปืนนะครับ ประสบนิกรอ่าที่มา วัดพระแก้วก็อาจจะบ่ฮู้เนาะพี่น้องว่ามีการ ยิงปืนนะครับเพื่อจะ อ่าเฉลิมฉลอง อ่าพระบรมราชินีพันปีหลวงณจุดนี้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าได้รับชมจากคลิปวิดีโอบาโบก็ ถือว่าเป็นมงคลของชีวิตนะครับ
เดี๋ยวแล้ว
ก็จะมีประสบนิกรนะครับที่เฝ้า รอชมนะครับพิธีอันสำคัญทรงเกียรติณตอนนี้นะครับ
ปฏิบัติ
ทรงเกียรติสำหรับชีวิตของตัวเอง ตกใจเลยครับพี่น้องครับ อันนี้ก็จะ โอ้โห
โอเคพี่น้องเอ้ยติดตามรับชมคลิปเรียบร้อยแล้วเนาะก็เป็นภาพที่ อ่างดงามสวยงามหลายพี่น้องเอ้ยงามแฮงเนาะอ่าอยู่ที่ อ่าสนามหลวงอยู่ทางประเทศไทยเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าแม่น้องมินตาก็เชื่อว่าหลายๆคู่หลายคนมานี่ก็คือสิอานาดีอกดีใจเนาะมีอ่าใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นมื้อสำคัญ หรือว่าเป็นวันสำคัญเนาะนั่นก็คือเป็นวันแม่แห่งชาติพี่น้องเอ้ยอ่าซึ่งก็เป็นวันที่แบบหลายๆคู่หลายคนรอคอยเนาะอ่าซึ่งเพิ่นก็ได้มีการจัดงานเฉลิมฉลองครั้งยิ่งใหญ่พี่น้องเอ้ยอ่าเห็นภาพนี่แล้วก็รู้สึกประทับใจดีใจอยากคล้ายๆคือเจ้าของไปอ่าสัมผัสอยู่บ่อนนั่นเนาะ <laughs> ถ้ามีโอกาสก็อ่าสิได้ไปน้ำหมู่อยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะสิได้ไปน้ำเพิ่นอยู่บ่หรือว่าสิได้อ่าไปอ่ามีโอกาสได้ไปอ่าอ่ายืนสัมผัสอยู่ในอ่าโซนแบบนั้นอยู่บ่หรือจังใดพี่น้องเอ้ยเห็นคลิปแล้วก็รู้สึกอ่าตื่นเต้นเนาะดีใจภาคภูมิใจอ่าแทนคนไทยทั่วประเทศพี่น้องเอ้ยแล้วก็ดีใจนำให้งานอ่าที่อ่าไปออกให้งานอยู่ทางประเทศไทยเนาะอ่ากับอาณาซาวของให้งานทุกคนบ่ว่าสิเป็นคนลาวหรือว่าคนหลายๆประเทศเนาะที่เข้าไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางประเทศไทยก็ขอแสดงความดีใจนำที่ได้ไปอ่าที่ได้ไปสัมผัสตัวจริงอยู่ในวันสำคัญอยู่ทางประเทศเพิ่นเนาะที่เพิ่นได้อ่าเฉลิมฉลองและเฮาก็ได้ไปเห็นวัฒนธรรมฮีตของประเพณีบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็เห็นแล้วก็โอ้งดงามหลายพี่น้องเอ้ยงดงามเนาะอ่าก็เห็นว่าเป็นระเบียบเหี่ยมห้อยการนานาเลียนแถวเข้าไปอ่ารับอาหารก็ถือว่างดงามพี่น้องเอ้ยต่อคิวกันเป็นแถวเนาะคนหลายๆบางที่อ่าเพิ่นตามเพิ่นอ่าถ่ายนี่ก็ถือว่ายาวเหยียดเลยพี่น้องเอ้ยเป็นกิโลสองกิโลพุ่นเนาะอ่าการต่อคิวแต่ก็ถือว่าเป็นระเบียบจบงามหั้นนะพี่น้องเอ้ยโอเคเด้อจังใดก็สำหรับคลิปนี้มาฮอดนี่ก็สิได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณขอขอบใจนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ขอขอบใจทางอ่าเจ้าของคลิปเนาะอ่าที่นำเอาคลิปมาเผยแพร่แล้วก็ได้เบิ่งได้ชมจังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆขอขอบใจมายังพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุขคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ต่างประเทศขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงหาเงินหาคำขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อเนาะสาธุโอเคพี่น้องเอ้ยไว้พบกันในอีกคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สบายดีสบายดี